เราพบเห็นคนไร้บ้านในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้ไม่ยาก ทั้งริมท้องถนน สะพานลอย หรือสวนสาธารณะ พวกเขาถูกมองว่าเป็นปัญหา ขณะเดียวกันก็สะท้อนหลายปัญหาของสังคม บางคนบอกว่าอยากเป็นอิสระ บางก็ว่าไม่ต้องการเป็นภาระของญาติพี่น้อง และเลือกตัดขาดจากครอบครัว แม้ไม่มีเงินติดตัวสักบาท นี่อาจสะท้อนภาวะบางอย่างของสังคมทั้งเรื่องเศรษฐกิจ การเข้าถึงงาน และสภาวะทางจิตใจ ลุงตุ๋ยในวัย หกสิบแปด ปี ตัดสินใจออกมาอยู่คนเดียวเป็นเวลาหนึ่งปีแล้ว เขาเดินทางมาจากจังหวัดระยอง เคยทำงานขับรถรับส่งผู้โดยสาร แต่เมื่อขาได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถทำงานได้ ก็ไม่อยากเป็นภาระของพี่น้อง เขาบอกกับเราว่าอยู่คนเดียวแบบนี้สบายดี และยังไม่คิดจะกลับไปที่จังหวัดระยอง แต่นี่จะใช่เหตุผลทั้งหมดหรือไม่
สามหมื่นสามมันเอาไป
ลุงตุ๋ยอาศัยนอนตามใต้อาคาร พร้อมกระเป๋าที่ภายในมียารักษาอาการบาดเจ็บที่ขา และอุปกรณ์สำหรับใช้อาบน้ำบริเวณปั๊มน้ำมันใกล้ๆ มีกระติกน้ำดื่มขนาดเล็กที่เลือกอยู่ริมถนนแบบนี้ ไม่ใช่ว่าไม่เคยเข้าไปอาศัยในสถานสงเคราะห์ แต่เพราะพอได้เข้าไปอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าไม่ใช่ที่ที่สบายใจ จึงเลือกที่จะออกมา
จะเจ็ดสิบแล้วไปสมัครยางมันไม่เอาเลย
อืม
ขาก็ไม่ดีเจ็บขาเนี่ย
อ่ะเพราะคิดว่าแบบอยากกลับไปอยู่ไปอยู่ระยองหรือว่าจะอยู่ที่นี่ต่อ
ไม่อยากครับเพราะว่ามันน้องในบ้านเบิร์ก็ไม่มีบ้านบ้านเมียก็ไม่อยากอาศัยน้อง
อืม
ไม่อยากรบกวนไม่เอาไม่ไป
คือเราไม่ไปเอง
รบกวนเออไม่ไปจะอาศัยเขาจะอาศัยทำไมเขาก็ลำบากพอแล้วอาศัย
ลุงหมูหรือชาวลิตในวัย หกสิบห้า ปี ข้างกายมีไม้ช่วยพยุงเดินติดตัว เขาเป็นอีกคนที่เลือกออกมาอยู่คนเดียว ด้วยเหตุผลที่คล้ายกันคือไม่อยากเป็นภาระของญาติ ที่อยู่ปัจจุบันของเขาในย่านหัวลำโพง คือการนั่งนอนอยู่บนเบาะ และมีเพื่อนๆคนไร้บ้านอีกหลายคนที่อาศัยนอนอยู่ใกล้กัน ลุงหมูเคยทำสวน เคยขับรถเมล์ และช่วยพี่สาวทำงาน แต่พอเริ่มมีอาการของโรคเกาต์ เขาก็ทำงานไม่ไหวเหมือนเดิม ญาติญาติขอให้เขาหยุดทำงาน ทำให้ลุงหมูรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระ จึงเลือกมาใช้ชีวิตในที่สาธารณะแบบนี้
ก็ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
อะไร อืม
ก็ ก็มานั่งเล่นอยู่อย่างเงี้ยแหละ
อืม
ก็ทำไม่ไหวทำไม่ได้อะ เพราะต้องตั้งแต่เป็นโรคเกาต์นี่แล้วผมถือไม้เท้าเดิน
เป็นเกาต์ อืม
ก็ทำอะไรไม่ไหว พี่สาวผมเขาก็ รักผมอ่ะ เขาบอกไม่ต้องทำหรอก ให้อยู่เฉยๆ ไอ้เราอยู่เฉยก็
อืม
อายเขาอะ
อืม
ว่าเขาคนค้าขาย
อืม
เนี่ยผมก็อาศัยเขา
อืม
กินเนี่ยแหละ
ก็ยังพอโอเคอยู่เนาะ
ครับผมบางทีพวกพวกพวกมาช่วย เขาบอกหมูเขาจะเรียกผมหมู กินข้าวยัง
เสียงสะท้อนเหล่านี้บอกได้ว่าคนไร้บ้านในสังคมอาจไม่ได้ลดลง แต่กลับเพิ่มขึ้นเสียด้วยซ้ำ ไม่ต่างจากหลายประเทศจากปัญหาและปัจจัยหลายอย่างในปัจจุบันที่ไม่เอื้อต่อการอยู่ต่อในบ้านหลังเดิม อะไรจะช่วยทำให้คนที่ยังไม่ไร้บ้าน ไม่คิดอยากออกมาเป็นคนไร้บ้าน ขณะที่คนซึ่งไร้บ้านแล้ว ได้รับการดูแลสิทธิขั้นพื้นฐานที่จำเป็น คงเป็นเรื่องที่หลายหน่วยงานต้องช่วยกันหาทางออก เมธาวีทวีผล ไทย พี บี เอส รายงาน
และจากสถิติที่เราได้เล่าไปในรายการหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทำให้เราเห็นภาพว่าคนไร้บ้าน หรือความไร้บ้านเนี่ยมันใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อย ๆ ไม่ว่าจะเป็นจากปัญหาตกงานขาดคนดูแล หรืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพคือมีสูงวัยที่ไร้บ้านมากขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ เรื่องนี้ค่ะมูลนิธิอิสระชนที่ทำงานกับคนไร้บ้านมาต่อเนื่องบอกเลยว่านอกจากปัจจัยเรื่องของสังคมสูงวัยที่มีผู้สูงอายุมากขึ้นเรื่อย ๆ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือมันยังไม่มีมาตรการในการรองรับสังคมสูงวัยที่ชัดเจนในสังคมไทยเลยนะคะ คุณอัชราเลขาธิการมูลนิธิอิสระชนบอกกับเราว่าสถานการณ์ที่กำลังรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อผู้สูงอายุไม่มีอาชีพค่ะ รายได้มันก็หดหายไปเรื่อยๆ แล้วก็กลับเข้าสู่ระบบการทำงานเนี่ยไม่ได้แล้วหรือมีโอกาสน้อยมากๆ เพราะว่าอายุเยอะแล้วค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังพบกลุ่มคนอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปที่เป็นคนไร้บ้านหน้าใหม่เพิ่มมากขึ้นด้วย และอาจจะมาจากหลายปัจจัยอย่างที่คุณเมธาวีบอกไป รวมถึงปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจด้วย แต่คนไร้บ้านในกลุ่มนี้ถ้าหากเป็นไปได้ ทางมูลนิธิก็จะช่วยส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีโอกาสกลับเข้าสู่แรงงานได้มากกว่าผู้สูงอายุ ส่วนคนไร้บ้านที่มีภาวะเจ็บป่วย เพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่สาธารณะเป็นเวลานานๆ ถ้าหากเข้าสู่การรักษาก็จะสามารถลดโอกาสการเสียชีวิตได้นะคะ แต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าสำหรับคนไร้บ้านที่อยู่ในวัยทำงาน แม้บางคนจะสามารถกลับเข้าสู่วัยแรงงานได้แต่ก็ยังวนเวียนอยู่ในปัญหาเดิม เพราะสภาวะเศรษฐกิจเวลานี้ไม่เอื้ออำนวยจริงๆค่ะ เลขาธิการมูลนิธิอิสระชนยังบอกอีกว่าการเจอเคสคนไร้บ้านเนี่ยมีหลายกรณี ไม่เพียงแค่เจอปัญหาเรื่องเศรษฐกิจหรือตกงานเพียงอย่างเดียว แต่เกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย อาจจะเรียกว่าภาวะการขาดความมั่นใจความเชื่อมั่น หรือว่าคุณค่าในตัวเองเนี่ยถูกทำลายด้วยนะคะ ภาพที่เราเห็น <coughs> คนไร้บ้านตามท้องถนนอยู่หลายจุดด้วยกันเนี่ยนะคะ ปัญหาของพวกเขามีหลายเรื่องเลยค่ะคุณผู้ชมถูกกระทำมาจากมิติต่างๆในสังคมด้วย โดยทางมูลนิธิเองก็ได้มีการทำงานร่วมกับกรุงเทพมหานครนะคะพยายามจะแก้ปัญหานี้ร่วมกันอยู่ แต่ก็ต้องยอมรับว่าในเชิงนโยบายเนี่ยอาจจะดี แต่มันก็ติดเงื่อนไขในทางปฏิบัติ หรือคำสั่งกฎหมายพรบต่างๆที่อาจจะต้องแก้ไขและมันย้อนแย้งกันอยู่ อย่างเช่นกระทรวงพม.ก็ถือพรบคนไร้ที่พึ่ง แต่กทม.ก็ถือพรบรักษาความสะอาดอยู่ ซึ่งก็อาจจะทำให้การเข้าถึงเคสไม่ต่อเนื่อง และยังเรียกร้องให้รัฐเป็นกำลังหลักในการจัดระเบียบ และสื่อสารประเด็นนี้ต่อสังคมให้ชัดเจนด้วยค่ะ
คือสถานการณ์ตอนนี้ค่ะมันเป็นสถานการณ์ที่จะมีคนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะด้วยสังคมเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วและการดูแลผู้สูงอายุเองเนี่ย มันก็ก็คือยังไม่มีระบบดูแลที่ชัดเจนนะคะสถานสงเคราะห์ผู้สูงอายุก็เต็มความเจ็บป่วยในเรื่องผู้สูงอายุโรคของผู้สูงอายุมันก็ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยอยู่คนเดียวแล้วอยู่ในภาวะไร้ที่พึ่งแล้วออกมาในถนนเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่า รายได้ไม่มี ค่าครองชีพไม่มีงานก็เข้าสู่ระบบไม่ได้แล้วเพราะอายุเกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาไม่มีอะไรเลยเป็นศูนย์เลยเนี่ยค่ะแล้วเราก็อย่าเราก็เป็นสังคมไทยที่เป็นสังคมที่เข้าสู่ผู้สูงอายุที่ที่ alone มากขึ้น ไม่ใช่แค่กทมกับรัฐบาลใหญ่หรอกค่ะก็คือหน่วยงานต่างๆอย่างเรื่องของคนไร้บ้านเนี่ยเราก็พยายามอย่างเช่นจุด drop in ที่ทุกวันอังคารของอิสระชนหรือเพื่อลดการแจกอาหารในราชดำเนินแต่ว่ามันก็มีปัญหาในด้านการสื่อสารสังคมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็พยายามสร้าง ให้สังคมเข้าใจในเรื่องของคนไร้บ้านแล้วก็การพัฒนาร่วมกัน
ก่อนหน้านี้นะคะก็เคยมีข้อเสนอจากนักวิชาการไปยังเพื่อไทยเหมือนกันนะคะว่าอาจจะต้องฟอร์มทีมสำคัญสำคัญทั้งทีมแก้ปัญหาการเมืองเศรษฐกิจและสังคมให้ชัดเจนไปเลยเพราะว่ามันมีหลายปัญหาในประเทศไทยที่ต้องแก้ไปพร้อมๆกันเอาแค่เรื่องเดียวเรื่องของนโยบายสังคมสูงวัยในเวลานี้ที่รายการเราพยายามฉายเห็นปัญหาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็มีความชัดเจนมากเลยนะคะว่ามาตรการในการรองรับหรือว่านโยบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยมันยังไม่มีจริงๆก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากทีเดียวนอกเหนือจากอีกหลายๆเรื่องนะคะที่รัฐบาลเพื่อไทยในเวลานี้อาจจะต้องแบกรับภาระแล้วก็เป็นโจทย์ยากที่ต้อง พิสูจน์ฝีมือกันอีกพอสมควรเลย